สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับจูนจูนแล้วก็
กัปตันกุ้งค่ะคุณแม่ค่ะ
โอเค วันนี้นะคะ เราสองคนก็มาอยู่กันที่สนามแก่งกระจานนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นสนามแข่งรถใช่ไหมคะโค้งเยอะมากทุกคน
ใช่
เรามากับ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ค่าย YAMAHA ค่ะ เขาชวนเรามา
ใช่ วันนี้มีรถที่เปิดใหม่นะคะ
เปิด
รถสไตล์สปอร์ตนะคะ นั่นก็คือ All New R สิบห้า Connected แล้วก็
อือฮึ
All New R สิบห้า M Connected นะคะ
เอ็ม
ตัว M เนี่ยคือจะมี
อ่า
เอ บี เอส เข้ามานะคะ
อือฮึ
อันนี้วันนี้เราก็ได้ทดลองขับขี่ด้วยเนาะ
ใช่ใช่น้องจูนได้ลงสนามด้วยค่ะ เป็นครั้งแรกของสนามนี้เนาะ
ใช่ โค้งเยอะมากทุกคน แต่ว่ารถเอาอยู่ไหม
ซึ่ง อืมรถ
เดี๋ยวเราไปดูเนาะ ไปดูเรามีภาพให้ชมด้วย แล้วไปชมกันค่ะ
พร้อมค่ะเตรียมพร้อม น้าจูนน้าจูน ชื่อเราต้องตามดู Lommfang นะคะ ว่าจะได้ ขี่รถคันไหน นี่เป็นครั้งแรกของการลงสนามนี้นะคะ อือฮึ ให้หนูเหอะ อ่ะ อ่า โอเค ได้แล้ว ได้รถตัวเองแล้ว อันนี้นี่คุณครูนะคะ เดี๋ยวเราต้อง
เราเราต้องเราต้องขับตรงนี้เหรอ
<laughs>
เห็นพอเห็นช่างภาพค่อยก้ม ไม่มีช่างภาพก็ขับธรรมดา
อันนี้คุณซื้อค่ะ
อ่าใช่ ปีนี้อ้วนขึ้นนะสัญญา
สวัสดีค่ะ มาถามถึงความรู้สึกจูนกันบ้างนะ สนามเนี้ยเป็นสนามที่โค้งเยอะมาก แต่ตัวรถเนี่ยก็ทำหน้าที่ได้ดีมาก คือเอาอยู่จริงๆนะคะ จูนชอบตัว อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected นะ เพราะเขามีระบบ เอ บี เอส มา แต่ถ้าถามถึงความรู้สึกลึกๆจริงๆว่าเออขับขี่เป็นยังไงเนี่ย อยากจะให้ฟังจากปากผู้เชี่ยวชาญเลย จากน้าปอง Stop Bike Channel นะคะ ไปฟังกันเลย ไงบ้างคะวันนี้ดูเหนื่อยมากเลย
ครับ จากปอง Stop Bike Channel ลันลา <laughs> เออ ได้มาขี่ เรียกดัง ๆ มันก็ดังก็เรียกได้ค่อย ๆ มันก็ไม่ดัง
เป็นไงบ้างคะวันนี้ได้ขี่
คือต้องบอกก่อนเลยว่าอันดับแรกอะว้าวกับรูปแบบการดีไซน์ของเขามาก เพราะว่าเขาแทบจะถอด อาร์ เซเว่น มาเลยนะครับ ไม่ใช่แค่นั้น เขายังมีเทคโนโลยีมาให้ด้วยโดยเฉพาะตัว อาร์ วัน อาร์ หนึ่ง ห้า เอ็ม แม่นะครับเขามีทั้ง traction control มี slipper clutch แล้วก็ Quick Shift ต้องบอกให้ว่าตัวนี้ขี่สนุกมากทั้ง สอง ตัวนะครับ ตัว Connected กับตัว M เนี่ย ขี่ในสนาม feeling ไม่ต่างกัน มันจะต่างกันแค่ในเรื่องของเอ่อเทคโนโลยีที่เติมเข้ามาในโดยเฉพาะในเรื่องของ Quick Shift นะครับ ขี่ในสนาม คือในแทบจะทุกโค้งอ่ะเราเดินโค้งออกปุ๊บ เราไม่ต้องกำคลัตช์เราเตะคลัตช์เอ้ยเตะเกียร์ได้เลย ฉะนั้นมันจะทำให้รอบเครื่องยนต์อ่ะมันมีความต่อเนื่อง รอบมันไม่ตก เพราะว่าถ้าเกิดตัวที่ไม่มี Quick Shift อ่ะเราจะต้องเหนี่ยวคลัตช์พอเหนี่ยวคลัตช์ปุ๊บรอบเครื่องยนต์มันจะตกตรงนั้นนั่นแหละเราต้องไล่รอบขึ้นมาใหม่ แต่พอมี Quick Shift แล้วปุ๊บดันอย่างเดียวเลยครับนะครับระบบช่วงล่างดีทั้ง สอง ตัวนะครับระบบเบรกตัว เอ บี เอส นี้ต้องบอกว่าไว้ใจเขาได้เลยนะครับแล้วก็ในตำแหน่งของท่านั่งเองนะครับผมข้ามไปข้ามมานิดนึง <laughs> ลืม <laughs> ท่านั่งถือว่าเป็นท่ารถที่มีรถสปอร์ตที่มีท่านั่งสบายนะครับมันไม่ได้ก้มเหมือนตัวเก่านะครับเวลานั่งไปแล้วเรารู้สึกว่าร่างกายเรา relax เราไม่ได้ตึงเครียดนะครับฉะนั้นเวลาในขี่ในสนามเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าเออเราถึงแม้อากาศมันจะร้อนเนี่ย แต่เราก็ขี่รถได้สนุกนะครับฉะนั้นผมเชื่อว่าถ้าขี่บนถนนเอง ที่มันไม่ได้ใช้ความเร็วหรือรอบเครื่องยนต์สูงขนาดนี้ ถ้าขี่สบายๆ smooth smooth ผมว่ามันก็ relax ได้เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นข้อคิดเห็นเล็กๆน้อยๆจากปองสต็อปไบค์นะครับลันลา
คิดเห็นน้อยๆนี่ ยาวอ่ะจูนไปเรื่อยพูดเองนะเนี่ยเนี่ย
อะไร ขอบคุณมากครับ Maximum Speed วู้
อ่าวันนี้ก็เตรียมตัวกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ และวันนี้ก็ได้เหงื่อได้ความรู้เรื่องรถเนาะเขาวันนี้เขาพูดเรื่องรถเกี่ยวเกี่ยวกับรถให้หนูด้วยนะเพราะหนูอะเป็นไรเดอร์ใช่ไหม
อือหือเขาก็ต้องบีฟก่อนลงแข่งเพราะมันเป็นครั้งแรกของเรากับสนามนี้
อ่า ใช่ แต่เรายังคงคอนเซปต์เดิมนะก็คือไร้สาระแถม ความรู้อันจ้อยลอย <laughs> อุ้ยลืมเปิดอะไรขอเปิดไหนหน่อย
เฮ้ยแต่งานนี้เรามาเรามีสาระนะได้ได้สาระบ้าง อืม
เออ โอเคไร้สาระมากตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้ว
อืม
ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe จูนไปเรื่อยนะคะ แล้วก็กัปตันกุ้งคนนี้ด้วยนะคะ วันนี้แม่เราเองเราพาแม่มาตากแดดตากลมนะคะ เอ๊ะเห็นรถแวบๆให้ดูตอนจบอีกดีดิแวบ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณทาง YAMAHA มากๆนะคะ